ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นรูปแบบในการแยกตัวประกอบวันนี้จะไม่เหมือนกับตอนที่เด็กๆทำไปเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เป็นการดึงตัวประกอบร่วม ในวันนี้ของเราจะต้องแยกตัวประกอบที่อยู่ใน pattern นี้ pattern นี้ของเราก็จะมีเงื่อนไขลูกว่าค่า a ของเราค่ะต้องไม่ต้องเท่ากับหนึ่งแล้วก็ c ต้องไม่เท่ากับศูนย์ซึ่งเราบอกว่า pattern เราคือ ax กำลังสองบวก bx บวก c ยกตัวอย่างเช่นลูก a ของเราต้องเป็นหนึ่งถูกไหมก็จะเป็น x กำลังสองบวก สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งก็คือ c ต้องไม่เท่ากับศูนย์เป็นเลขอะไรก็ได้หรือจะเป็น x กำลังสองบวก หกเอ็กซ์ บวกเก้าแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือจะเป็น x กำลังสองลบ สามเอ็กซ์ ลบสิบอ่าอยู่ในรูปแบบนี้นะคะเห็นไหมนี่คือรูปแบบของเราที่เราจะใช้แยกตัวประกอบกันในวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะอ่ะตัวอย่างแรกของเราในวันนี้อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะอ่ะ x กำลังสองบวก สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งอ่ะเอาที่เป็นแพทเทิร์นง่ายๆก่อนเลยวิธีทำค่ะทำอย่างไรวิธีทำของเราทำอย่างไรเวลาทำให้เด็กๆดูนะคะเราจะพิจารณาที่ตัวเลขข้างหลังสุดลูกอย่างเช่นของเราตอนนี้มีสอง x อ่ะขอโทษลูกอะไรนะ x กำลังสองบวก สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งอ่ะหน้าที่ของเราจะต้องแยกตัวประกอบสองวงเล็บให้เด็กๆดูอันแรกเลย x กำลังสองลูกก็ต้องแยกออกมาเป็น x สองตัวเพราะว่า x คูณ x ได้ x กำลังสองถูกไหมคะเสร็จแล้วให้มาดูที่ตัวเลขสุดท้ายของเราก่อนเลขหนึ่งอะไรคูณกันได้หนึ่งลูกอะไรที่คูณกันได้หนึ่งมั้งคะอ่ะหนึ่งของเราก็จะเท่ากับหนึ่งคูณหนึ่งใช่ไหมลูกมีอยู่แค่นี้อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งแล้ววิธีการเช็คเราจะต้องเช็คแล้วว่าผลลัพธ์ที่ได้ของเราเนี่ย พจน์กลางตรงนี้ลูกเขาจะเรียกว่าพจน์กลางไอ้ สอง เอ็กซ์ อะ เรียกว่าพจน์กลางดูนะ อ่ะ เราเช็คอย่างไร วิธีการเช็คของเรา เราจะ เอาที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ใกล้คูณใกล้กับไกลคูณไกลอ่า ใกล้คูณใกล้หนึ่งคูณ x ได้ x ไกลคูณไกลของเราก็คือ x เหมือนกัน เสร็จแล้วเอามาบวกกันลูก อ่ะ เราก็จะได้อะไรออกมา ครูแอบเขียนตรงนี้นะคะ x บวก x ใช่ไหม สีส้มนะลูกที่เราจะเช็คพจน์กลางเท่ากับอะไรคะ สอง เอ็กซ์ ถ้าเราหาออกมาแล้ว ถูกต้องคือได้เป็น สอง เอ็กซ์ อะลูก แสดงว่าเราแยกตัวประกอบได้ถูกต้อง ดังนั้น อ่ะ ครูจะเขียนสรุปเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ x กำลังสองของเราบวก สอง เอ็กซ์ อะลูก บวก หนึ่ง ก็จะเท่ากับ x บวก หนึ่ง คูณกับ x บวก หนึ่ง อ่ะ พอเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่าง อื่นๆ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ดู วันนี้เอาแพทเทิร์นเดียวก่อน เอาแพทเทิร์นที่เป็นบวกทั้งหมดก่อนนะ อ่ะ พจน์กลางเป็นบวก พจน์สุดท้ายเป็นบวกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ ข้อที่สอง x กำลังสองบวกกับ หก เอ็กซ์ บวก แปด ลูก อ่ะ อันดับแรกที่เราจะต้อง มาคิดก่อน อะไรคูณกันได้แปดบ้าง อ่ะ แอบคิดก่อนนะ อะไรคูณกันได้แปดบ้าง ก็จะมีอะไรลูก สองคูณสี่ หรือสี่คูณสองมันเท่ากันถูกไหมคะ อะไรอีก แปดคูณหนึ่งหรือหนึ่งคูณแปดถูกไหมลูก แล้วก็ ก็จะมีลบสองคูณกับลบสี่ถูกไหม อันนี้ก็ได้แปดหรือ หรืออะไรลูก ลบแปดคูณกับลบหนึ่ง อ่ะ แต่สิ่งที่เราสนใจ เราจะสนใจสองอันแรก อ่ะ เราจะสนใจสองอันแรก เพราะว่า พจน์กลางเครื่องหมายของเราเป็นบวกลูก เพราะฉะนั้น เด็กๆให้เด็กๆสังเกตว่าเราจะหาอะไรเอ่ยสองตัวคูณกันได้แปด แล้วมันรวมกันแล้วได้หก ซึ่ง สองตัวที่คุณครูแรงเงา ก็ อะไรเอ่ยที่มันคูณกันได้แปดแล้วบวกกันได้หก นั่นก็คือสองกับสี่ถูกไหมคะอ่ะถ้าเราแยกตัวประกอบ เราก็จะแยกได้แล้วว่า x กำลังสองบวก หก x บวก แปด ของเราเนี่ย ก็คือ x บวกสอง คูณกับ x บวกสี่ ใครจะเอา x บวกสี่ ขึ้นก่อน แล้วค่อยคูณกับ x บวกสอง ก็ได้ไม่ผิด เพราะการคูณมีสมบัติการสลับที่ถูกไหมคะ ซึ่งเวลาทำให้เด็กๆหาสองตัว อ่ะ เวลาทำนะคะ อ่ะ เราก็จะเป็นอะไรเอ่ย คูณกันได้แปด อ่ะ คูณกันได้แปด เสร็จแล้วทำไมคะ บวกกันได้อะไรลูก อ่ะ บวกกันได้หก เราก็ต้องมาคิด เพราะฉะนั้น คนที่จะคิดได้เร็ว คือคนที่ท่องสูตรคูณได้เก่งแล้วก็หาตัวเลขได้เร็ว อ่ะ เวลาทำ เราจะบอกว่าวิธีการง่ายๆคืออะไรเอ่ยคูณกันได้แปด เนี่ย เราจะเอาตัวหลังนะคะ อะไรเอ่ยคูณกันได้แปด เสร็จแล้วบวกกันได้อะไร บวกกันได้หก อืม นี่บวกกันแล้วได้หก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไรเอ่ยคูณกันได้แปด บวกกันได้หก แล้วก็จับใส่เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ อาจจะคิดได้เร็วขึ้น อ่ะ มาดูข้อที่สาม x กำลังสอง บวก เจ็ด x บวก สิบ ข้อที่สาม เด็กๆก็ต้องคิดว่าอะไรเอ่ยคูณกันได้สิบ บวกกันได้เจ็ด ถูกไหม สำหรับข้อนี้ อ่ะ แอบโน้ตไว้ตรงนี้ก็ได้ คูณกันได้อะไรนะคะ คูณกันได้สิบ บวกกันได้เจ็ด อ่า อะไรคูณกันได้สิบ บวกกันได้เจ็ดบ้าง ลองคิดสิคะ อะไรคูณกันได้สิบ บวกกันได้เจ็ด ก็คืออะไรเอ่ย สองคูณห้าได้สิบ ถูกไหม อ่า คุณครูเขียนอันนี้เลยนะลูก อ่ะ x กำลังสอง บวก เจ็ด x บวก สิบ ก็จะเท่ากับ อ่ะ เด็กๆบอกว่าอะไรคะ สองกับ ห้า ถูกไหม สองคูณห้า เท่ากับ สิบ สองบวกห้า เท่ากับ เจ็ด อ่า เราก็ได้แล้วว่าเป็น x บวกสอง คูณกับ x บวกห้า อืม พอเริ่มเข้าใจไหมคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่กัน อ่ะ ดูนะ ข้อที่สี่ x กำลังสองบวกกับ สิบสอง x บวก สามสิบสอง อันนี้หนูต้องหาว่าอะไรเอ่ยคูณกันได้สามสิบสองบวกกันได้สิบสอง เจอยัง คูณกันได้สามสิบสองบวกกันได้สิบสอง อ่ะ สิบสอง x บวก สามสิบสอง เท่ากับ อ่ะ ใส่ x รอ อะไรอ่ะลูกคูณกันได้สามสิบสองบวกกันได้สิบสอง ซึ่งไอ้สามสิบสองเนี่ย นั่นก็คืออะไร แปดคูณสี่ เห็นไหมคะ แปด สี่ สามสิบสอง เอาแปดบวกสี่ ก็ได้อะไรคะ ได้เท่ากับ สิบสองไหม อ่า ได้ เพราะฉะนั้นของเรามันก็จะได้เป็น x บวกแปด คูณกับ x บวกสี่ เห็นไหมคะ แปด สี่ สามสิบสอง แล้วแปดกับสี่ก็บวกกันได้ สิบสอง ที่อยู่ตรงพจน์กลางพอดี อ่ะ ต่อไป ข้อที่ห้า อ่ะ ข้อห้าของเรา x กำลังสอง บวก เก้า x บวก สิบแปด เด็กๆก็ต้องหาว่าอะไรเอ่ยคูณกันได้สิบแปดก่อนนะ แล้วก็บวกกันได้เก้า คิดออกอย่าง x กำลังสอง บวก เก้า x บวก สิบแปด เท่ากับ อ่า หาเลยลูก สิบแปด ของเรา อะไรคะ อะไรคะ ที่มันบวกกันแล้วได้เก้าด้วยนะลูก เจอยัง อ่ะ นั่นก็คือ หก คูณสาม ได้ สิบแปด แล้ว หก บวก สาม ได้อะไรคะ ได้เก้าไหม อ่า ได้เก้า เพราะฉะนั้นเราก็จะแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น x บวก หก คูณกับ x บวก สาม อ่ะ ไปต่อ อ่ะ ตัวอย่างข้อที่หก ตัวอย่างเยอะหน่อยจะได้เห็นภาพนะคะ อ่ะ x กำลังสองบวกกับ สิบสอง x บวก ยี่สิบเจ็ด x กำลังสองบวก สิบสอง x บวก ยี่สิบเจ็ด ลูก สิ่งที่หนูต้องหาคืออะไร อะไรเอ่ยคูณกันได้ ยี่สิบเจ็ด แล้วบวกกันได้อะไรคะ บวกกันได้ สิบสอง อุ๊ย ยี่สิบเจ็ด อะไรลูก อะไรคูณกันได้ ยี่สิบเจ็ด บ้าง แต่สิ่งเวลาที่เราคิดแรกๆเลย ที่เราจะนึกถึงอะไรคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ถูกไหมลูก แล้ว เก้า กับ สาม บวกกันแล้วได้อะไรเหมือนกัน ได้ สิบสอง ไหม เนี่ย ได้ไหมคะ เก้า บวก สาม ได้ สิบสอง เพราะฉะนั้น แยกตัวประกอบออกมาก็จะได้เป็น x บวก เก้า คูณกับ x บวก สาม อ่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ อ่ะ ข้อที่เจ็ดของเรา x กำลังสองบวกกับ เจ็ด x บวก หก อันนี้ง่ายมากเด็กๆ อะไรเอ่ยคูณกันได้หกบวกกันได้เจ็ด เจอยังอะไรคูณกันได้หกบวกกันได้เจ็ด หกมันมีแค่หนึ่งกับหกแล้วก็อะไรลูก สองกับสามใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่าหกของเรา เราก็จะใช้อะไรลูก ใช้หกคูณหนึ่งถูกไหม เพราะว่าหกคูณหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด แต่ถ้าเราใช้สองคูณสามได้หกเหมือนกัน แต่สองบวกสามได้อะไร ได้ห้า เห็นไหมคะ มันก็ไม่ตรง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำก็ต้องเช็คให้ดีอ่ะ x กำลังสองบวก เจ็ด x บวกหก ก็จะเท่ากับ อ่ะ x บวกหนึ่งคูณกับ x บวกหก อืม เวลาที่เขียนจะเอาเป็น x บวกหกขึ้นก่อน แล้วค่อยคูณกับ x บวกหนึ่งก็ได้ ไม่ ไม่ผิดนะคะ คำตอบเท่ากัน พอมองภาพออกยังว่าเวลาที่เราทำ เราก็จะต้องหาก่อนว่าอะไรเอ่ยคูณกันได้ตัวหลังสุดถูกไหมคะ เสร็จแล้วก็ได้ผลลัพธ์ ตรงเนี้ยเป็นเลขเจ็ดด้วย ก็คืออะไรเอ่ยคูณกันอย่างเช่น ข้อที่เจ็ดอะไรเอ่ยคูณกันได้หกบวกกันได้เจ็ดเห็นไหมคะ ก็หกคูณหนึ่งได้หกแล้วก็หกบวกหนึ่งก็ได้อะไรด้วยหกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ดด้วยเห็นไหม อ่ะ อย่างอันนี้ก็หกบวกหนึ่ง มันก็ได้อะไรเหมือนกัน ได้เจ็ดซึ่งตรงกับพจน์กลางเห็นไหมคะอ่ะ เมื่อ เรียนแล้วในวันนี้ก็เหมือนเดิมลูกเข้าไปทำแบบฝึกหัดออนไลน์ อ่ะลองทบทวนอีกสักนิด อ่ะอย่างเช่นถ้าคุณครูมี x กำลังสอง บวกกับ สิบ เอ็กซ์ บวกกับ ยี่สิบสี่ ถ้าเราเจอแบบนี้สิ่งที่เด็กๆต้องทำคืออะไร อะไรเอ่ยสองตัวคูณกันได้ยี่สิบสี่บวกกันแล้วได้สิบ ซึ่งถ้าเราหา อะไรคูณกันได้ยี่สิบสี่แล้วบวกกันได้ ยี่สิบ เอ้ยบวกกันได้สิบลูกยี่สิบสี่เรามีอะไรมั่งสามแปดอ่ะเขียนตรงนี้นะสามแปดยี่สิบสี่ อะไรอีก หกสี่ ยี่สิบสี่เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นยี่สิบสี่ของเราก็คือหกคูณสี่ แล้วถ้าเราเอาหกบวกสี่ มันก็ได้อะไรด้วย ได้สิบ ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแยกตัวประกอบอันนี้ เราก็จะแยกตัวประกอบของ x กำลังสองบวก สิบ เอ็กซ์ บวกยี่สิบสี่ก็จะเท่ากับ x บวกหก คูณกับ x บวกสี่ อืม หน้าที่ของเราคือเราหาแค่นี้แหละลูก อะไรคูณกันได้ตัวหลังสุดแล้วก็บวกกันแล้วได้ผลกลางนะคะวันนี้ก็เข้าไปทำแบบฝึกหัดออนไลน์เหมือนเดิมเป็นแบบฝึกหัดครั้งที่เท่าไหร่แล้วแบบฝึกหัดที่สามถูกไหมวันนี้สิบ หกพย หกสี่ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่สาม อ่าเข้าไปทำให้เรียบร้อยนะจ๊ะแบบฝึกหัดของเราสำหรับวันนี้ก็สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ